วิดีโอนี้นะคะ เสน่ห์ที่คุณมีช่วงนี้ค่ะ ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์แบบใด พลังงานใด เสน่ห์ช่วงนี้ เสน่ห์จริงๆนะคะ เสน่ห์สุดๆนะคะ พลังงานนะคะ เสน่ห์ช่วงนี้ของคุณนะ ดูเหมือนกับว่า คุณดูมีความสุขกับชีวิตมากเลยนะคะ คือดูเหมือนปล่อยจอยนะคะ คุณดูปล่อยจอย คุณดูแบบ เสพสุขอยู่กับสิ่งที่คุณรักนะคะ คือบางทีไม่ต้องไปไหนอะ แค่อยู่บ้านอยู่กับสัตว์เลี้ยงนะคะ ดูทีวี ดูละคร ดูรายการโปรด นะคะ แค่เนี้ยคือคุณก็เหมือนมีความสุขเต็มเปี่ยมนะคะ ไม่สุงสิงกับใครมีพลังงานของความลึกลับนะคะ ดูลึกลับ ดูน่าค้นหา แล้วต้องบอกว่า คือน่าจะมีความสุขล้นออกมาจนผู้คน คือพูดถึงคุณมากๆนะ มีการนินทา มีการพูดลับหลัง หรือ เอ่ยถึงนะคะ ซึ่งการเอ่ยถึงพูดถึงเนาะบางทีเขาก็อาจจะไม่ได้จำเป็นที่จะต้องพูดถึงสิ่งที่แย่เสมอไปนะคะ แต่มีการพูดถึงคุณแน่นอน เนื่องจากว่าพลังงานความสุขของคุณเนี่ยมันล้นมาก มันล้นจนผู้คนสงสัยว่า คุณทำอะไร คุณเป็นอะไร มันมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณหรือเปล่า แล้วกลายเป็นว่า เขาไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับคุณ นะคะ มันเป็นพลังงานของคนที่ลึกลับไม่เปิดเผย นะและนี่แหละเสน่ห์ที่ทำให้ผู้คนอยากจะรู้เกี่ยวกับคุณนะคะ แล้วดูเหมือนว่ามีพลังงานของคนที่ดูมีไอเดียบรรเจิดเลิศล้ำ เขาน่าจะไปเห็นนะผู้คนเนี่ย เหมือนกับว่าคุณน่าจะมีพลังงานของคนที่ มีไอเดียที่ดีมาก คุณน่าจะไปทำอะไรสักอย่างนะที่ ทำให้ คือเห็นถึง ผลงานนะคะ เห็นผลงานของคุณนะคะ หรือว่าเห็นมุมมอง เห็นความคิดเห็น เห็นการสร้างสรรค์บางอย่างของคุณออกมานะคะ แล้วมันฟุ้งกระจายไปหมดเลยอะ เสน่ห์ผลงานที่คุณสร้างสรรค์ออกมา มันฟุ้งกระจายไปเองโดยที่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปเปิดเผยหรือว่าไปบอกให้ใครรู้ แต่อาจจะเป็นในลักษณะของผลงานที่ได้รับการตอบรับนะคะ ได้รับการยอมรับจนผู้คนน่ะเขาหลั่งไหลเข้ามาและรับรู้ได้โดยอัตโนมัติ นะคะ และทีนี้ด้วยพลังงานเหล่านี้บางทีคุณอาจจะเป็นคนที่ทำอะไรโดยที่คุณไม่ไปพูดคุยหรือว่าเปิดเผย คุณก็ก้มหน้าก้มตามุ่งหน้าทำในสิ่งที่คุณมีความสุขไปนะคะ ทีเนี้ยมันเลยอาจจะทำให้หลายๆคนน่ะที่บางทีเขาอาจจะแบบ มารู้หรือมาเห็นบางอย่างแบบงงๆว่าโอ้คุณทำแบบนี้มาเหรอ อะไรแบบนี้ค่ะแล้วด้วยพลังงานที่ลึกลับอย่างที่บอกไปนะคะ คือคุณน่าจะเป็นคนที่ไม่ค่อย แชร์หรือแบ่งปันเรื่องราวส่วนตัวหรืออะไรเกี่ยวกับตัวเองมากนักนะคะ ตลอดจนเป็นคนที่น่าจะไม่ค่อยสุงสิงหรือพูดคุยนะคะ หรือว่าสังสรรค์เฮฮาเลือกที่จะเก็บตัวนะคะ มีความเงียบสงบอยู่กับตัวเอง อยู่กับต้นไม้ใบหญ้าพลังงานที่ดูมีความสุขมากๆนะคะ มองเห็นถึงพลังงานบางอย่างที่เหมือนกับ คุณสามารถทำให้ความธรรมดามันไม่ธรรมดาได้นะคะ นี่พลังงานคือ ช่วงนี้คุณน่าจะแบบ เนี่ยพลังงานของ ความเปลี่ยนแปลงแล้วเงียบอะค่ะ เหมือนแบบคุณน่าจะเงียบมากๆเลยนะ มีพลังงานของการหยุดพักอะ หยุดพัก เงียบ เห็นไหมคะ เหมือนยุติหรือหยุดนะคะ โอเค อ่ะ ขออีกสักใบหนึ่งนะคะ โอ้โห เนี่ย พลังงานของการปิดกั้น ปิดกั้น ปลีกวิเวก ปลีกตัวนะคะ แล้วก็อาจจะเหมือนคนที่ คุณน่าจะดูเหมือนปล่อยวางบางอย่างอะ หรือว่า คือมันมีพลังงานของการละลาเลิกบางอย่างอะค่ะ ที่อาจจะทำให้ เนี่ยแหละมันเป็นสิ่งที่ผู้คนน่ะ เขาเกิดความนอนถ้าเป็นพลังงานลักษณะนี้แล้วคุณปิดกั้นตัวเอง นะคะ เหมือนปิดกั้นแล้วก็เหมือนคนที่ หยุดพักอะนะคะหยุดพัก และด้วยพลังงานของความสุขก็ขึ้นมาอีก คือคุณก็จะแบบไปมีความสุขของคุณน่ะ นะคะแล้วก็ไปหนักแน่น นะคะใช้เวลาอยู่กับตัวเองเพราะเป็นพลังงานของคนที่ ไม่ค่อยสุงสิงอีกอะค่ะเพราะมีพลังงานของความแบบความสุขกับตัวเองกล้าได้กล้าเสียเผชิญหน้ามีความสุขกับสัตว์เลี้ยง กับตัวเองอย่างเงี้ยค่ะใช้ชีวิต ด้วยตัวเองแต่เป็นพลังงานที่สุขล้นมากแล้วก็เหมือนกับ ก้มหน้าก้มตาทำในสิ่งที่เป็นงานละเอียดอะค่ะ เป็นงานละเอียดมาก นะคุณดูเป็นคนที่ขยันขยันมากๆทำอะไรคุณก็ทำให้เสร็จ แล้วก็สิ่งที่ทำอะ แน่นอนมันเป็นงานละเอียดเป็นงานที่ต้องใช้สมาธิใช้ฝีมือใช้ความคิดสร้างสรรค์อาจจะเป็นงานศิลป์นะคะงานศิลปะงานที่ต้องใช้ความคิดหรือว่าการจดจ่อแล้วก็เหมือนใช้เวลานะคะใช้เวลาแล้วแน่นอน ไม่ชอบที่จะพูดคุยหรือว่าสุงสิงอะไรกับใครนักหนักแน่นในตัวเองเป็นคนที่มีพลังงานของความเงียบ นะคะแล้วก็สร้างเนื้อสร้างตัว พลังงานที่เหมือนคุณอยู่ของคุณน่ะในมุมของคุณที่ คุณมีความคิด มีการพิจารณาบางสิ่งบางอย่างอย่างละเอียดรอบคอบ นะคะ แล้วก็แน่นิ่งไม่ไปวุ่นวายอะไรกับใคร และแน่นอนเป็นพลังงานของการ เหมือน คือถามว่า คุณดู ปล่อยบางสิ่ง แล้วก็เหมือนกับว่า ไม่มีการตามอะนะคะเหมือนคุณจะน่าจะไม่ค่อยตามใคร หรือว่าไปง้ออะไรใครอะคืออยู่ในมุมของตัวเองซะมากกว่า นะคะปิดกั้นไม่พูดคุย เนาะ และพลังงานเหล่านี้อย่างที่บอกเสน่ห์เหล่านี้ค่ะ มันทำให้การที่คุณไม่วิ่งตามเนาะมันกลายเป็นคุณดึงดูด ให้คนเขาจะเข้ามาเองเพราะความอยากรู้หรือว่าอยากเอาชนะในตัวคุณหรือสงสัยบางสิ่งบางอย่าง นะคะว่าคุณทำอะไรของคุณทำไมคุณถึงมีความสุขทำไมคุณถึงจดจ่ออยู่กับตัวเองได้ขนาดนี้ นะคะ ในบางคนเนาะเขาอาจจะมองเห็นถึงพลังงานของ การที่คุณเหมือนดู ลดละเลิกบางอย่างไปหรือเปล่าด้วยนะคะ ในบางคนคุณอาจจะแบบพักผ่อนอย่างแบบเต็มที่มากๆ แต่มันเป็นการพักผ่อนที่มีพลังงานของความสุขเนาะ อย่างที่บอกไป ก็คือไม่อยากที่จะแบบ เอาพลังงานไปปะปนกับใครให้วุ่นวายอะค่ะ เนาะ นี่ก็เป็นพลังงานประมาณนี้นะคะสำหรับเสน่ห์ของคุณช่วงนี้ค่ะ